Excuse me, son, what you find?
อุ้ยเจออะไรเหรอเราเจอเจอเจอแล้วเหรอนะ
ยังไม่เจอไงเขาหาอยู่เนี่ยผมก็ถามว่าเขาหาอะไรอยู่เนี่ย What you find?
นะต้องถามว่า what are you looking for?
โอ้ What are you looking for? กำลังหาอะไรอยู่พ่อหนุ่มพี่วันอาจจะหามงหาเมียเปล่าเนี่ย
อะไรไม่ไส้เดือนแล้วมีอะไรมันอยู่ดีวะอุ้ยนะนะผมเห็นแล้วนั่นไงมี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  tombstone
ฮะ อ๋อ อ๋อ ครับผม เฮ้ย มีมี มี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 คนคนตาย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 ด้วยครับพี่เต้ครับ
มีมีหินหินหน้าหลุมศพนะตรงนั้นผีดุแน่แน่นี่
ป่าช้าที่มันจะมีผีเลยครับผม
นะมาอยู่ผมปลอดภัย
พี่เต้ ผีผีผีดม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 โอ้
ผี ดม ดมว่าว้ายโอ้ตกใจหมดมาดมหัวอยู่ใกล้ๆตกใจเลยเดี๋ยวหันหัวสู้ซะเลยเนี่ย
โห โอ้ โห
เอ้ยแต่อันนี้มันใจดีนะเขามาเรียกร้องจะมาช่วยน้องคนนี้ด้วย
อ๋อจริงหรือเปล่าฮะโอ้นี่นะครับผม
จริง
monster นี้มาเรียกเด็กเนี่ยนะฮะปกติพี่ก็เรียกเด็กอยู่แล้วนี่ครับใช่ไหม
อืม คนละเด็กแล้ว
อ๋อคนละเด็กนะฮะ
คนละเด็ก
อ๋อ ปีศาจนะครับมาเรียกเด็กแต่หมายถึงมาเรียกเด็กน้อยแบบนี้นะครับเพราะวันนี้เราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง A Monster Calls
ครับ A Monster Calls คือจริงๆแล้วเนี่ย a monster calls to call on someone เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไปโทรเรียกหรือไม่นั้นแค่แบบไปหาไปเยี่ยมเยียนหรือไปพบปะก็ได้เหมือนกันซึ่งในกรณีของน้องคนนี้ที่ชีวิตเขากำลังแบบย่ำแย่อยู่เนี่ยโชคดีมากเลยนะครับว่ามีพี่ปีศาจตัวนี้มาช่วยได้เราก็จะมีบทสนทนานะครับที่น้องคอนเนอร์นะครับกับอุ้ยมาใกล้เกินใกล้เกินนะครับกับพี่ปีศาจตัวนี้เขาคุยกันนะฮะความมีอยู่ว่า
อ่า
In the end, Connor, it is not important what you think. It is only important what you do.
What do I do?
What you did just now. You speak the truth.
In the end, Connor, it is not important what you think. It is only important what you do. What do I do? What you did just now. You speak the truth. In the end เนี่ยนะครับผมก็คือสุดท้ายแล้วนะครับผมนะถ้า at the end จะแปลว่าตอนจบ
ตอนจบ
นะฮะ It is not important what you think. สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันก็สำคัญแต่อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับอะไรครับ
อะไรครับ
It is only important what you do
อ่า
นะครับสิ่งที่เราทำลงไปหรือพูดออกมานั่นนะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าแค่ความคิดเพราะคิดมันยังเก็บไว้ได้ไง
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับน้องคอนเนอร์ก็เลยถามลูกพี่เนี่ยนะครับว่า What do I do? ก็แปลว่าแล้วในปกติชีวิตปกติประจำวันเนี่ยผมควรจะทำยังไงดี What you did just now just now ไม่ได้แปลว่าแค่ตอนนี้แต่ just now มารวมกันจะแปลว่าเมื่อกี้สิ่งที่หนูทำเมื่อกี้ดีแล้วก็คืออะไร You speak the truth ก็คือเราพูดความจริงเราไม่โกหกเพื่ออาจจะไปรักษาน้ำใจหรือไปบิดเบือนเรื่องราวต่างๆ
ครับแล้วตกลงว่านะครับน้องปีศาจคนนี้เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงปรากฏขึ้นมาจริง ๆ หรือทั้งหมดเนี่ยคือจินตนาการของน้องคอนเนอร์อ่านี่ฝากให้คิดแล้วไปหาคำตอบพร้อมกันได้นะครับใน A Monster's Call
แต่ถ้าอยากจะได้ภาษาอังกฤษหลายสิบอย่างแบบนี้เนี่ยนะครับ เพื่อไปประดับปากและปัญญาของเราก็อย่าลืมมาดูรายการของเราทั้งสองคนนะครับ กับรายการ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า เท่านั้นนะครับ ไอ้นี่ก็ดมไม่เลิกนะ ถ้าจะดมอย่างนี้ อยากดมลึกๆไหมนะ ผมไปก่อนนะ
โอ้โอ้ยโดนดูดเข้าไปครับพี่เต้โดนดูด ปกติภาษาอังกฤษการสูดหายใจเข้าไปก็คือ inhale นั่นเองนะครับ inhale
But I'm in hell right now.
ไม่ใช่ครับพี่เต้ครับผมหมายถึง inhale ก็คือสูดอากาศเข้าไปอะครับ
In hell มันอยู่ในนรกเลยนะครับเนี่ยนรกชัดๆเลยเข้ามาทำไมเนี่ย
<laughs> ว้าว
สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Mono ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Mono ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโนยี่สิบเก้า
โมโน ยี่สิบเก้าดอท
ดอทคอม
คอม